ครับก็สวัสดีครับผมก็เจอกันอีกแล้วนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวแสงให้ดูนะครับระหว่าง นะฮะเจ้าแบตญี่ปุ่นนะฮะ โฉม สีเงินนะครับผม กับตัว <coughs> หน้าทองนะครับผมที่ผมสั่ง ทางโรงงานผลิตพิเศษนะครับผม นะเดี๋ยวไปชมแสงกันครับผม ครับตอนนี้ก็ มืดสนิทนะครับผม ก็จะมาดูตัว เจ้า แบตญี่ปุ่นก่อนนะฮะ ดู แสงดูเรดาร์ครับ เนี่ยเร่งแสงขึ้นสุดแล้วนะฮะ เดี๋ยวนะครับขอโฟกัสนิดหนึ่ง นะครับ นี่นะฮะดูครับผม นี่นะครับแสงครับ นี่นะหน้า ชมหน้าเงินนะครับ ทีนี้ผมก็จะลองเปิดตัวโรงงานที่ผมสั่งทำให้ดูนะครับ เนี่ยข้างๆนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเร่งขึ้นนะครับ ยังไงบ้างครับผม ดูครับมองไม่เห็นนะฮะดูครับ สุดๆไปเลยครับดูครับ ดูเอานะฮะ เห็นไหมฮะ ถ้าผมเล็งใส่เนี่ยนะฮะดูครับ ปุ๊บเนี่ยเป็นไงมองไม่เห็น เงียบกริบเห็นไหมฮะ ครับต่างกันนะครับผม นะดูครับ ดู นะ ดู นะความเข้มของแสงฮะ ต่างกันชัดเจนครับดูฮะ เนี่ยดูเดี๋ยวผม ปิดตัวนี้ก่อนนะครับผมตัวที่ผม สั่งโรงงานผลิตให้นะฮะนี่ครับ เดี๋ยวผมปิดตัวนี้ก่อนนะครับผม เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะปิดตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ฮะก็มืดฮะ <coughs> ก็มืด มืดแบบนี้นะครับผมแล้วทีนี้เนี่ย ว่ามันไม่สว่างมันก็ไม่ใช่นะครับผมมันก็เนี่ยฮะ เนี่ยดูให้ดูโฉมนะฮะ เดี๋ยวผมถ่ายนี่ฮะเห็นไหมฮะ โฉมหน้าเงินนะฮะ ดูให้ดูหน้าเงินกัน นี่ฮะโฉมหน้าเงินนะครับ เป็นโฉมหน้าเงินฮะ เดี๋ยวผมก็จะเร่งขึ้นนะครับ ดูฮะเป็นไง สว่างไหมฮะ มันก็สว่างนะครับ นะสว่างนะฮะ คือมันสว่างนั่นแหละครับแต่ว่า มันก็สว่างสู้ตัวนี้ไม่ได้ครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ดูครับ เนี่ยฮะกินกันเลยฮะกินกันเห็นเห็นเลยครับผม เป็นไงฮะ ดูครับเห็นไหมฮะ เนี่ยครับเห็นไหมครับดู ระหว่างเห็นไหมฮะ เนี่ยความเข้มของ ไม่ความเข้มครับเอาความสว่างเลยนะฮะดูครับ เนี่ยครับ ดูผมก็จะถ่ายถึงเขาเห็นไหมฮะ เนี่ย คือถ้าถ่าย เฉพาะ ตัวของเขาเลยเนี่ยนะฮะเป็นไงครับ โอ้สว่าง สว่างสุดๆไปเลยครับ โอ้โหสุดยอดครับ เนี่ยดูนู่นเห็นไหมฮะ นู่นฮะกอไผ่ข้างหน้านู่นครับเห็นไหมฮะชัดแจ๋วเลย นะฮะเป็นไงฮะ เดี๋ยวผมปิดนะ ปุ๊บ เดี๋ยวมาดูแบบญี่ปุ่นครับ กอไผ่อยู่ไหนเอ่ยเนี่ยกอไผ่ มองเห็นเป็น ลางๆนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นลางๆนะ เนี่ยเป็นลางๆเนี่ยฮะ นี่ครับ มันจะเป็น ลางๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปิด ไว้ก่อน เดี๋ยวมาดูตัว จากโรงงานนะฮะ เนี่ยผมก็จะเร่งกันนะฮะ ดูครับ เห็นไหมฮะกอไผ่ <coughs> ชัดแจ๋วเลยเห็นไหมฮะ ดูครับนู่น เห็นไหมฮะ นะ ดูครับนู่นนะสุนัขเห็นไหมครับ มันสว่างยิ่งกว่ากลางวันอีกนะฮะดู นะฮะ ทีนี้ ดู เจ้า ญี่ปุ่นหน้า สีเงินหน่อย นี่นะครับ ดูจากกอไผ่นะตรงหมานี่ก็ เห็นนะฮะ แต่ตรงกอไผ่เนี่ย ตรงกอไผ่เนี่ยไม่เห็นนะครับ เนี่ยกอไผ่ตรงนี้นะฮะมันจะ เป็น ลางๆนะ นี่นะฮะ เนี่ยสองสุนัขก็เห็นอยู่ แต่พอไปหาต้นไผ่เนี่ยนี่ฮะต้นไผ่นะครับ เนี่ยต้นไผ่นะครับ ต้นไผ่นี่ไม่เห็นนะ นี่เดี๋ยวผม ส่องตัวนี้ให้ดู นี่ฮะเห็นไหมครับ เนี่ยต้นไผ่ เห็นไหมครับ นี่ฮะต้นไผ่ หมาวิ่งฝุ่นฟุ้งเลยฮะ ดูครับ ดูปิดก่อน แทบมองไม่เห็น นี่นะครับผมความแตกต่างนะฮะวันนี้ผมก็รีวิวให้ดูนะฮะ <coughs> นะครับ จุดเด่นจุดด้อยเนี่ยคือผมจะรู้นะครับผมจุดเด่นจุดด้อยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ คือ โฉมหน้าทองเนี่ย มันก็ดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราปรับปรุงอีกนิดนึงนะครับ นะอย่างตัวที่ผม สั่งผลิตมาเนี่ยแหละครับผมปรับปรุงอีกนิดนึงเนี่ยคือแจ๋วเลย นะครับ ถือว่าชัดเจนเลยฮะ <coughs> ก็วอลลุ่มก็ปรับเร่งนะฮะ ก็ปรับเร่งเหมือนกัน ดูครับ นู่นฮะ นู่นฮะ เห็นกันเป็นลำไปเลยฮะกอไผ่ นี่ฮะลำแสงของเขา ดูจากลำแสงนะ นี่นะฮะ อย่างความชัดเจนนะครับผม เนี่ยฮะเป็นไง ดูฮะ ดูครับนู่น กอไผ่เนี่ย นู่นนะ โอ้ชัดแจ๋วเลย ครับ เนี่ยดูแสงสิครับ เนี่ยฮะ ครับตัวนี้เนี่ยคือติ๊กแรกเนี่ยปุ๊บ ขึ้นมาเนี่ยจะแบบ ประมาณนี้นะฮะ จะประมาณแบบ เนี่ยฮะ ถ้าประมาณนี้ก็ ส่องหนูน่าจะเป็น <coughs> น่าจะอาทิตย์สองอาทิตย์นู่นแหละครับ เนี่ยฮะถ้าติ๊กแรกขนาดนี้นะ ถ้าเร่งขึ้นมา ดูนะครับจากที่ผม นี่นะฮะ นี่นะฮะขนาดนี้ก็คง ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะฮะ ดูทีนี้ผมจะ เร่งเลยนะฮะทีนี้ ปึ๊บ ปึ๊บเป็นไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างครับดูนู่นนะ สุดยอดเกิน <coughs> ดูครับ โหดจริงๆครับโหดจริงๆครับ ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับผม นะเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ